ต้องขอเพิ่มเติมนะครับขอเรียนต่อยอดจากท่านผู้ว่านะครับเพราะว่าเมื่อไวๆเนี้ยเราเพิ่งมีการประชุมกัน
ครับ ครับ
ท่านผู้ว่าเป็นประธานนะครับมีท่านที่ปรึกษาท่านนายอำเภอไปด้วยนะครับนั่งกันอยู่ว่าเราพิจารณาว่าที่เพชรบูรณ์เนี่ยโดยเฉพาะที่ศรีเทพเนี่ย นะครับมันมีความสำคัญระดับโลก3ประการจำได้ไหมฮะที่เราคุยกันนะหนึ่งก็คือว่าวันวิสาขบูชาเป็นวันสำคัญของโลกนะครับที่ยูเนสโกเขารับรองอันที่สองก็คือสมเด็จกรมพระยาดำรงราชานุภาพที่ท่านเสด็จ มาสำรวจเมืองศรีเทพเมื่อปี 2447 ท่านก็เป็นบุคคลสำคัญของโลก
ครับ
และอันที่สามเนี่ยก็คือว่าเมืองโบราณศรีเทพแห่งนี้ก็ได้เป็นมรดกโลก
ครับ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่เรากำลังจะทำกันอยู่เนี่ยนะครับก็คือว่า เป็นส่วนที่สำคัญที่สุดของโลกที่ได้รับการยอมรับเนี่ยสามอย่าง
ครับ
รวมกันอยู่
ครับ
นะครับหน้าที่อย่างนี้เพราะฉะนั้นทางฝ่ายเอกชนก็ดีฝ่ายทางจังหวัดก็ดีแล้วก็ฝ่ายทางพวกเราที่อยู่พื้นที่ก็ดีเนี่ยก็เลยมองเห็นว่ามันน่าจะเป็นช่องทางที่ผลักดันให้เป็นวิสาขบูชาอย่างน้อยให้พุทธศาสนิกชนจากทั่วโลกเนี่ยต้องมาร่วมแสวงบุญนะครับสักครั้งหนึ่งในชีวิตนะที่ว่าจะเป็นสามสำคัญสามสิ่งสำคัญของโลกเนี่ยมารวมอยู่
ครับ
แล้วก็ทางฝ่ายเอกชนก็ได้นำเสนอกิจกรรมต่างๆที่น่าสนใจนะครับท่านผู้ว่าก็กรุณาให้นโยบายว่าเราต้องร่วมกันนะครับทำกิจกรรมแต่ละอย่างอันไหนเอกชนทำอันไหนจังหวัดทำนะครับอันไหนหน่วยงานจะทำขึ้นมาเพราะฉะนั้น
อ่า
ที่เรากำลัง มาแถลงข่าวแล้วก็จะได้เห็นงาน ในวันพรุ่งนี้ก็ดีหรือว่า 90 11 ก็ดีเนี่ย
ครับ
มันจะเป็นจุดเริ่มต้นสำคัญนะครับของการที่เราจะสถาปนาให้การเวียนเทียนรอบเขาข้างนอกเนี่ยเป็นกิจกรรมทางพุทธศาสนาในระดับโลกต่อไป